เย้ ดาวกระโดดที่ดิ กระโดดอ่ะ กระโดดไม่กระโดดกระโดดกระโดดแล้วรายงานข่าวว่าที่นี่ที่ไหน กระโดดเลย5 4 3 2
สวัสดีค่ะที่นี่เกาะลอกลอย เรามากินข้าวที่นี่แล้วก็กินแตงโม แตงโมเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่สุดของการดำน้ำ
ทำไมล่ะ
ถ้าไม่มีแตงโมเท่ากับเราไม่ได้มาดำน้ำ
ถามคนอื่นหรือยัง
ที่นี่น้ำใสมาก
มากมาก
Positiva ante la vida que adormila tu interés.
เอาเลย
Te he visto hoy frente a frente es más sorprendente.
สนุกไหมเนี่ย 4 3 2ว้าย
ในที่สุดเราก็ได้เหยียบเกาะลีเป้แล้ว
ได้อะไรเนี่ย
เชือก เอ้ย
ว้า
เชือก
เชือก
เชือกมา
แน่จริงก็หยิบดิเชือกอ่ะ
บอกเชือกก็หยิบดิเชือกมันไม่กัดหรอก
พี่แอนลองพาพี่แอนมาหน่อยดิ
ดาวมันกระดึบกระดึบ
เดี๋ยว
ถ้าเคี้ยวเป็นเชือกก็หยิบ
เกียรติฮันเด็ด
ต้องไปสามเหลี่ยมก่อนทีนึงเหรอ
ตามบทแนนต้องพูดว่านี่เราจะทำอะไรแล้วเดี๋ยวเราจะทำอะไร
เมื่อกี้นี้เราดูรูปดูวิดีโอค่ะแล้วก็ทุกอย่างที่เราถ่ายมาทั้งหมดในวันนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ได้คุยกันแล้วว่าจะแบบตัดต่อวิดีโอให้พล็อตมันเป็นแบบไหนภาพตรงไหนจะเอาไว้เป็น insert อะไรเงี้ยค่ะอันนี้สิ่งนี้เนี่ยคนอื่นเขากินทิ้งไว้เหลือไว้เดี๋ยวเราต้องช่วยเก็บขยะพวกนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
ขวดนี้เนี่ยเพื่อให้เรารู้ว่า
อันนี้เป็นน้ำชา
ใช่
100 ปีครับ
นี่ไง
100 ปีเปอร์
100 people เห็นไหมคะ แล้วมันมีปล่องนี้ด้วยเนี่ย กระเทยขายนะคะเนี่ย
ทำไมล่ะ
สิงหา
ขณะนี้เวลา 6 โมงเช้าครับ เรามาถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นกัน
วันนี้อากาศเป็นใจมากครับ
ครับ
เหมือนส่งท้ายให้เรานะครับเพราะเป็นวันสุดท้ายแล้ว
เช้าวันสุดท้ายที่เกาะอาดังค่ะ ประมาณ8 โมงกว่าๆ
เราจะขึ้นเรือกลับ
แล้วก็ต่อเรือกลับไปที่
ปากบารา
ปากบารา แล้วก็กลับกรุงเทพกัน ไปค่ะ
แล้วเราก็ถึงปากบารานะครับ ตอนนี้เวลา 10:35 ครับ เราออกมาตั้งแต่ 8 โมงครึ่งทีแรกเราจะออกกันตั้งแต่ 8 โมงครับ ปรากฏว่าเราเปิดจากบนเรือ
เรามัวแต่เสียเวลาเรื่องกิน
เราจะมุ่งหน้ากลับไป
ไปหาดใหญ่โดยเอจะเป็นเจ้าภาพ เอ
เอ
นี่คือ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่
พาไปกินครับพาไปกิน
เอเลียสเอ
กระโดดมาถึงรถตู้แล้วค่ะ
แล้วไงต่อ
กำลังขึ้นรถตู้จากท่าเรือปากบาราไปที่หาดใหญ่ เจ้าภาพของวันนี้ยังเป็นเช่นเดิมคือเอเย่
ใช่แล้ว
เอาเลยโตเอาเลย
เขาไม่เรียกร้านติ่มซำเขาเรียกร้านน้ำชา
อ่าฮะ
เขาไม่เรียกติ่มซำเพราะติ่มซำมันออกเสียงไม่ได้เพราะคนใต้ไม่ใช่คนจีน อยู่หาดใหญ่ เขาจะเรียกรวมเรื่องกันเป็นกินน้ำชาอย่างเดียว
แล้วเสร็จจากนี้เราไปไหนต่อ
เอ๊ะพอ
เวลากินย่อง ยายที่กิน
สวัสดีครับ วันนี้เรามาถึงลีการ์เด้นหาดใหญ่ครับ
ครับ
และเนื่องจากว่าลีการ์เด้นหาดใหญ่ของเรามีกิมหยงเป็นตลาดขึ้นชื่อ
ครับ
เราจึงมาเที่ยวห้างกันครับ
แต่
ให้พวกโลโซเที่ยวกิมหยงมา
ใช่ด้วยลัทธิทุนนิยมอย่างเรานะคะ เราไม่ไปที่ร้อนๆเราต้องมา
เรามากินไอติมกันดีกว่า
ใช่
กรุงเทพไม่มีที่นี่
ไอติมไข่หาดใหญ่ก็ไม่กิน
แนะนำ
หลวงพี่ครับ
มาธุดง
มาธุดงค์ที่ห้าง
ได้ข่าวว่าเปลี่ยนจีวรเก็บไว้ในห้องน้ำชายชั้นสอง
สวัสดีแน่
สวัสดีค่ะ อาหารมื้อสุดท้ายของทริปนี้ค่ะ เราจะมากินไก่ทอดหาดใหญ่กัน
กระโดดอย่างอ่อนแรงตอนนี้เรามาถึงสนามบินหาดใหญ่แล้ว
ใช่ค่ะ เช็คอินเรียบร้อย มาถึงสนามบินหาดใหญ่ต้องกินอะไร
ไก่ทอดหาดใหญ่ แน่ใจว่าที่นี่คือ airport นะคะ บรรยากาศเหมือน
แอร์ดำเนิน
เหมือน
เจอกันอีกที
ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
จะได้แบบ
ค่ะ
2 ทุ่มกว่าซึ่งอาจจะหมดแรงไปแล้ว กระโดดอย่างเหนื่อยอ่อน
กลับมาแล้วค่ะกับทริปหลีเป๊ะตอนนี้เรามาถึงกรุงเทพแล้วเรียบร้อย ดูหน้าตา พี่อู
ครับ
สวัสดีครับ เอาเป็นว่าเราเหนื่อยอ่ะพอแล้วยังอ่ะ ขอบคุณพ่อพัมแม่พัมพี่พัมมิกาค่ะ
ทุกคนกำลังเดินทางกลับบ้าน ด้วยแท็กซี่แบ่งกันเป็นหลายประเทศ ประเทศลาดพร้าว ประเทศอ่อนนุช ประเทศวังหิน
และประเทศ
ประเทศบางนา
โดนมากกรึบมาเข้ากล้องด้วย
ไม่ต่างอะไรกับเดินเลยแค่กล้องยังสั่นอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เมื่อย
โอ้ยไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้นค่ะแค่ถ่ายกับนางแบบแค่
จอดก่อน
นางแบบอันดับหนึ่งของประเทศไทย
อันนี้คือเบื้องหลังของการเคลื่อนไหวเมื่อกี้นะครับ